คนละครึ่งเฟส 3 กับยิ่งใช้ยิ่งได้ เราเหมาะกับโครงการไหนนะคะ เลือกอันไหนดี เดี๋ยวไปดูกันเลย
You know the words you tell me, love me till the day I die.
And I gotta convince myself I don't want it.
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง August Story Channel นะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงนิ่มพาทำกับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 กับยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ เราเหมาะกับโครงการไหนนะคะ เราควรเลือกโครงการไหนดีนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง August Story Channel ด้วยนะคะ หลังจากที่ครม.เคาะมาตรการเยียวยาโควิด-19 รอบใหม่ล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มี 2 มาตรการที่ต้องการอนุมัติในครั้งนี้ คือคนละครึ่งเฟส 3 และยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ซึ่งทั้ง 2 มาตรการนี้นะคะ ไม่สามารถใช้พร้อมกันได้ จะต้องเลือกมาตรการใดมาตรการหนึ่งเท่านั้นนะคะ ทำให้หลายคนสับสนระหว่างคนละครึ่งเฟส 3 กับยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ควรจะเลือกใช้มาตรการไหนดีนะคะ เราจึงทำการรวบรวมเงื่อนไขและความแตกต่างของทั้งสองมาตรการนะคะ พร้อมทั้งช่วยเปรียบเทียบว่ามาตรการไหนเหมาะกับใครบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คนละครึ่งเฟส 3 นะคะ รายละเอียดคนละครึ่งเฟส 3 ผู้มีสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้ใช้เงินคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ คือผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 มาแล้ว รวมถึงผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งจำนวน 16 ล้านคนนะคะ ที่จะต้องลงทะเบียนใหม่ วันลงทะเบียนนะคะ สามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยาได้ในวันที่ 14 มิถุนายน 64 นะคะ เวลา 06.00 น. ถึง 22.00 น. นะคะ ผ่าน www.คนละครึ่ง.com เงื่อนไขการใช้สิทธิ์นะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ในครั้งนี้นะคะ จะได้รับเงิน 3,000 บาทต่อคน แบ่งเป็น 2 รอบนะคะ รอบละ 1,500 บาทนะคะ รอบแรกเริ่มเดือนกรกฎาคมถึงกันยา 64 นะคะ และรอบที่ 2 ตุลาคมถึงธันวาคม 64 นะคะ โดยใช้วงเงินได้ไม่เกิน 150 บาทต่อวัน รัฐจ่าย 150 บาท แล้วผู้มีสิทธิ์จ่าย 150 บาทนะคะ คนละครึ่งเฟส 3 เหมาะกับใครนะคะสำหรับคุณสมบัติของคนที่จะได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 คือเกณฑ์คุณสมบัติเดียวกันกับผู้ที่เคยได้รับคนละครึ่งเฟสก่อนหน้านี้นะคะ จะต้องมีบัตรประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะคะ ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่สามารถรับสิทธิโครงการคนละครึ่งได้ โดยสามารถตรวจสอบมาตรการการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐนะคะ ได้ที่ .go.t นะคะ ซึ่งคนละครึ่งเฟส 3 นี้นะคะ จะให้วงเงิน 3,000 บาท ใช้จ่ายได้ไม่เกิน 150 บาทต่อวันนะคะ โดยลักษณะสำคัญคือจะช่วยลดค่าใช้จ่าย จึงเหมาะกับคนที่ใช้จ่ายในแต่ละวันไม่สูงมากนะคะ เน้นการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันเป็นหลักค่ะ สำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ รายละเอียดยิ่งใช้ยิ่งได้ คือมาตรการที่ภาครัฐสนับสนุน บัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์นะคะ คือ e-voucher ให้ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการสูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนนะคะ ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะ จะได้รับการสนับสนุน e-voucher จากภาครัฐช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยา 64 นะคะ เพื่อใช้จ่ายเดือนสิงหาถึงธันวา 64 ซึ่งจะมีการใช้จ่ายคนละ 60,000 บาท วันลงทะเบียนนะคะ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 21 มิถุนา 64 เวลา 06.00 ถึง 22.00 น.นะคะ เงื่อนการใช้สิทธิ์นะคะ วิธีการใช้สิทธิ์โครงการดังกล่าวนะคะ ผู้มีสิทธิ์จะต้องชำระเงินผ่าน G-Wallet บนแอปเป๋าตังนะคะ เพื่อซื้อสินค้าและบริการกับผู้ประกอบการร้านค้าที่จดทะเบียน ภาษีมูลค่าเพิ่มคือ VAT นะคะ ซึ่งทางฝั่งผู้ประกอบการร้านค้าเองก็ต้องติดตั้งแอปถุงเงิน เพื่อร่วมโครงการนี้ด้วยนะคะ ผู้ที่ต้องการได้ e-voucher ของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จำนวนเต็ม 7,000 บาทนั้นนะคะ จะต้องใช้จ่ายสูงสุดประมาณ 60,000 บาท โดยจะต้องใช้จ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการก่อน หลังจากนั้นรัฐจึงจะคืนให้ 10-15% ของค่าใช้จ่ายนั้นๆนะคะ โดยจะโอนเงินเข้าให้ G-Wallet ของแอปเป๋าตังทุกต้นเดือนถัดไป โดยเงินนี้จะไม่สามารถแลกออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ แต่สามารถใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้ ยิ่งใช้ยิ่งได้จึงเหมาะกับใครนะคะ เงื่อนไขของโครงการคือถ้าเลือกยิ่งใช้ยิ่งได้ไปแล้วนะคะ จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ซ้ำซ้อนไม่ได้ ทั้งนี้ผู้ที่จะเลือกเข้าโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ ผ่านการลงทะเบียน www ยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ .com เปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 21 มิถุนายน 64 นะคะ มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประชาชนนะคะ ไม่เป็นผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือบัตรคนจน ไม่เป็นผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ไม่เป็นผู้ใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ต้องจับจ่ายในร้านค้าที่จดทะเบียนแวตเท่านั้นนะคะ ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์เราชนะม33 เรารักกันไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ จะเห็นได้ว่ารายละเอียดของโครงการนะคะ จะเน้นให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้จ่ายผ่านผู้ให้บริการที่จดทะเบียนแวตนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่ และให้แคชแบ็กสำหรับคนที่มีการใช้จ่ายที่สูง ดังนั้นมาตรการนี้ถึงเหมาะสำหรับกับคนที่มีกำลังซื้อสูงนะคะ ใช้จ่ายสินค้าและบริการสูงอยู่แล้วเป็นปกติ จึงจะได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการนี้นะคะครึ่งเฟส 3 กับยิ่งใช้ยิ่งได้เลือกอะไรดีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีมาตรการไหนดีที่สุดนะคะ มีเพียงมาตรการที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด กล่าวโดย สรุปคือผู้ที่คาดว่าตัวเองมีกำลังซื้อสูงอยู่แล้วนะคะ สามารถเลือกรับแคชแบ็กจากยิ่งใช้ยิ่งได้สูงสุดถึง 7,000 บาทนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้จ่ายในสัดส่วนที่สูงมากนักนะคะ สามารถเลือกคนละครึ่งเฟส 3 ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้จ่ายสูง แต่ได้วงเงินช่วยลดค่าใช้จ่าย 50% ไปแทนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับโครงการคนละครึ่งแล้วก็ยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเราเหมาะกับโครงการไหนนะคะ เราก็เลือกโครงการนั้นนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง August Story Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ